ต้องบอกเป็นข้อมูลก่อนว่าอาหารหมาอาหารแมวเนี่ยมันต่างกันนะด้วยตัวสารอาหารหรืออ่ะ
예, 귀여 워.
คุยกันต่อกัน
มีคนบอก CEO ได้กินให้ดูหน่อย
ซีโอ
เออ ไม่ซีโอเขาชอบอาหารเปียกเดี๋ยว อันนี้เราชิมกันเอง ขอชิมหน่อยสิ
ซีโอเราชอบกินอาหารเปียกนะครับไอเบส
아,
อันนี้วิสกัสนะคะ ปกติ700 740นี้เหลือแค่582นะคะ มี3รส
มาแล้วอาหารที่เบสชอบ อาหารที่เบสชอบ
คือจะบอกว่าอาหารเปียกเนี่ยหมาก็ชอบนะครับหมาจะชอบกว่าอาหารเม็ดนะครับ อาหารหมาอาหารแมวเนี่ยจะบอกให้ว่าจริงๆมันสารอาหารมันต่างกันนะครับอย่างเราไปให้ถ้าเป็นหมาโตแล้วก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าถ้าเป็นหมาเด็กเนี่ยมัน
กามินถือแบบ
이건 간식이 뭐예요?
ให้ ต้องให้โดยเฉพาะนะ
간식? ขนม ขนม ทุกคน แมวแมวขนมอาหารเปียกแมววิสกา28ชิ้นแบบสอง80กรัม 이거 뭐지? รักเธอดูแลได้ด้วยวิสกา
ขอย้ำอีกทีเรื่องการให้อาหารหมาแมวนะครับผมอาหารถ้าพวกหมาโตเนี่ยถ้ามันชอบกินอะไรก็ได้อยู่นะครับไม่ว่าจะ
341ได้ 28 ซอง 28ซอง 381 บาท
เฉลี่ยเท่าไหร่คะ
เป็นหมาหรือแมว
เฉลี่ยเท่าไหร่
ขอนาทีนึงได้ไหมอยากพูดให้จบไป
341หาร28
แต่ว่าคือไม่แนะนำที่เมื่อกี้เผื่อคนเข้าใจนึกว่าเอาไปกิน
8개 341바트.
อะไรได้ เบสมากินเลย แมวเนี่ยมันจะมีสารอาหารที่เรียกว่าทอรีนอยู่นะครับ
뭐라고.
ซึ่งเราไปให้อาหารหมาล้วนไม่ได้นะเพื่อนก็คือให้แยกแยะให้เป็นอาหารของมันยิ่งถ้าแมวเด็กๆเนี่ยต้องกินต้องมีสารอาหารที่ไปบำรุงสายตาของมันเดี๋ยวไม่งั้นมันจะทำให้ตาฝ้าตาบอดได้นะครับผมให้อาหารแบบให้ถูกต้องดีที่สุดนะครับผม
อันนี้
อันนี้เป็น 28 ซอง
ปักหมุดเปียก
อาหารเปียกนะคะ
28ซองเท่าไหร่
28 ซอง 340
เขาขาย
จริง
341 บาทค่ะ28ซอง
ตกซองเท่าไหร่
아 28
12 บาท
มา
20 28 341บาททุกคน 와
ไอ้พวกเนี้ยผมซื้อประจำอยู่แล้วผมจะบอกให้ว่าคือไม่ต้องคิดเลยเพื่อน
21 아 20 28
ตกซองละ10 เท่าไหร่
28
12 บาท
12 บาท
ตกซองละ12 บาทคุ้มใครที่ชอบเลี้ยงแมวแล้วต้องการซื้อหาแมวไปตุนวันนี้คุ้มแน่นอนซื้อเป็นลังไปเลย1กล่องเท่าไหร่
ซองละ10
2 บาท
28 ซอง 341 บาท
สองบาทซองละ 12บาท
12 บาทถูกมากนะครับถูกมากนะครับคุ้มมากจริงนะครับเพราะว่าเวลาผมเข้าไปซื้อสะดวกซื้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นอาหารหมาแมวเป็นซองเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ถูกแล้วนะ
ไม่ถูก
แล้วมันกินเนี่ยคืออันเนี้ยวันเนี้ย10 บาทอ่ะ12 บาทคุ้มเพื่อนๆใครที่กำลังหาอาหารแมวอยู่นะและคือเนี่ยคุ้มแน่นอน
ราคาเท่าไหร่นะคะ
341 บาทได้28ซองค่ะ
เขาส่งมาให้เยอะๆได้ไหม หมาแมวชอบ
ตกซองละ12 บาท
ใช่
คุ้ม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 มากเลยใครที่กำลังหาอยู่นะครับตกซองอาหารเปียกที่ราคานี้ผมบอกให้ว่า <coughs> น้ำมาแม่งพูดเยอะ <coughs> ขอน้ำเปล่าหน่อยกินน้ำเยอะแล้ว
มันเป็นรสปลาแซลมอนด้วยนะคะน้องแมวชอบ
แม่บ้านถูกใจสิ่งนี้วันนี้เป็นไลฟ์ที่แม่บ้านถูกใจเลย
จริง
อ่ะแล้วอร่อยไหมคะพี่เบส
เลย
แล้วมันอร่อยไหมอะคะพี่เบส
พี่เบนเร็วยังไม่มีใครรู้เลยว่าอร่อยไหม
เฮ้ยมันรสแซลมอนนะวันนี้ได้กินแซลมอนนะ
เบนลุกมา
かわいい
อันนี้ผมไม่บังคับนะครับ ผมไม่เคยยุยงให้มากินอะไรแบบนี้กันนะครับตัวผมส่วนใหญ่เป็นไลฟ์ผมเองผมกินเองนะครับแต่นี้ไม่แนะนำนะครับผมไม่แนะนำให้เป็นเล่นกันนะครับบางคนไม่เต็มจงเต็มใจแล้วต้องมานั่งกินไม่ได้เป็นเรื่องที่ดีนะครับผม
มันกินได้
ผมด่าผมไม่สนอ่ะ
เฮ้ยเอ้ยว้าวเว้ยว้าวเว้ย
ถ้ามันกินเองก็คือทุกคนยุมันนะไม่เกี่ยวกับผม
อ่ะเปิดเพลงหน่อยแล้ว
เปิดเพลงให้เปิด เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอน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 
สวัสดีค่ะ Hi there.
เปิดเพล งกินอาหารแมว
เพื่อนๆใครกดสั่งตอนนี้เดี๋ยวพี่เบสกินเลยช่วยกันกดสั่งเยอะๆค่ะ
มันก็เหมือนกันแหละก็เหมือนกินอาหารเนี่ย
โอ้ ย
ไปแล้ว
ไปแล้ว
เป็นไงมันดีไหมที่เห็นแบบเนี้ย
เรียบร้อย
กินได้
ฮะ มันดีไหมที่เห็นแบบนี้ผมถามหน่อยโถผมหนึ่งผมจะเป็นคนเล่นอะไรเละเทะแต่ว่าผมก็ดูว่าอะไรควรไม่ควรกดตุ้มออกหน่อย กดตุ้มออกไอ้นี่
นี่แหละเบสไม่เนรคุณมันต้องโดนแบบนี้แหละเบสเป็นเด็กเนรคุณ
เอาเป็นว่าผมขอขายแบบคือคนเอาไปให้แมวจริงยังไงก็คุ้มค่าวันนี้เพราะมันตกซองแค่เท่าไหร่
12
12
12
บาท
บาท
บาทผมจะบอกให้ว่าคุ้ม
มันมี2รสนะคะ
CEO กูหายไปแล้ว
12 บาท ทุกคน28 28 28 28ซอง
มันคาวคือผมจะบอกให้ว่า อา หารหมาอาหารแมวเนี่ยถ้ามันเป็นแบบเปียกอะมันคาว
341 341บาททุกคน341ทุกคน28อ่ะ 28 ซอง
อ่ะ มา กูขอเป็นแบบพวกพี่บ้างอ่ะไหนพี่จาก TikTok มากินหน่อยสิครับ
ไหนไปกินข้าวมาแล้ว
อาหารเปียกอ่ะอาหารเปียกอ่ะพวกพี่มาช่วยกินกันหน่อยซิ
หายหมดเลยนั่น
เป็นไงผมบอกว่า อย่าไปเล่นบางคนอ่ะมันไม่เต็มใจกินไม่ได้อาหารหมาคือถ้าคนไลฟ์กินเองอะไรเงี้ยได้ครับผม
เพื่อนๆค่ะเพื่อนๆดูในตะกร้านะคะมันจะมีหลายรสชาติมากๆเลยนะคะลองไปเลือกดูนะคะว่าน้องๆชอบรสชาติไหนก็ซื้อรสชาตินั้นเลยนะคะ
เรามาสั่งกันว่าในว่ามันเป็นของดีแล้วก็เป็นของที่หมาแม่วเรากินได้จริงๆแล้ววันนี้มันราคาแค่12บาทผมบอกให้ว่าซองหนึ่ง12บาทมันคุ้มมากเพื่อนๆซื้อไปตุนมันเก็บได้นานด้วยนะครับแบบนี้คือไปว่าใครชอบซื้อไปแจกหมาแมวก็ได้เหมือนตัวผมเนี่ยผมจะมีอาหารเปียกเพราะว่าอาหารเปียกเนี่ยเนื่องจากว่าหมาแมวข้างถนนบางตัวมันกินง่ายกว่าเพราะว่าถ้าบางทีเรามีอาหารหมาตุนไว้เนี่ยของดีแค่ไหนบางทีหมาข้างถนนกินไม่เป็นจริงๆแต่ว่าจะเป็นอาหารเปียกเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหมาแมวมันกินได้หมดนะครับผมก็ซื้อไปให้กินกันได้นะครับผม
ใช ใช่ 12 บาทสำหรับสารอาหารที่ครบถ้วนให้กับน้อง
ใช่
น้องๆของเราคุ้มมาก
แม่ค้าใครซื้อไปคุ้มแน่นอนใครที่ซื้อไปขายต่อหรืออะไรเงี้ยที่แบบว่ามีร้านนะหรือว่าซื้อไปแจกซื้อไปอะไรเงี้ยไปตุนไว้อะคุ้มคุ้มคุ้มเลยครับผม ถูกใจทาสแมวนะคุ้มมากเลยนะฮะ
เรามาหาอะไรกินขั้นเวลา
เรามาหาอะไรกินขั้นเวลา
ที่มันสามารถกินได้
มากามินมาฝั่ง มา
น้องแน็กเดี๋ยวเรามาหาอะไรที่มันกินได้จริงๆขั้นเวลาดีกว่าค่ะ
ขั้นเวลาขั้นเวลาขั้นเวลา
ช่วงเวลาเนี่ยเรารออยู่
หาอะไรกินขั้นเวลา
อ้าวเก่งจริงก็อบอาหารแมวให้อร่อยต่อ โอ้โหยังต้องมีความสะอาดโอ้ย มันดูไม่จริงใจอ่ะมาขนาดนี้ก็คือไม่ต้องมาเช็ดแล้ว มา
เพื่อนๆคะอันนี้
ถามก่อน แม่ <coughs> งกินอะไรไปวะเนี่ยอันนี้คือมีประกันไหม
มีค่ะ1 ปี
มีประกันถ้าพูดถึงมีประกัน1 ปีเพื่อนๆไม่ต้องคิดอะไรเลยไม่ต้องพูดอะไรเลยนี่เครื่องอะไรทำ
หม้อทอดไร้น้ำมัน4 ลิตรค่ะ
กดซื้อแม่งเลยเท่าไหร่
689 บาท
689 บาท
จากราคานะคะ
air fry
3,990 นะคะเหลือ 689 บาท
มี หม้อทอดไร้น้ำมันถูกมากๆ689 บาททุกคน
689 บาทใครที่
ว้า
ของพี่เปิ้ล633เอง
ว สวย
ยังไม่เคยใช้เคยอะไรผมบอกให้ว่าหม้อพวกนี้ใช้งานโคตรง่ายทำอาหารโคตรง่าย
สวยสวย
และสำหรับคนรักสุขภาพเขาใช้กันเยอะด้วยนะเพราะว่าอะไร ไม่มีใครตอบเลย
ฉันอยาก
มันต้องใช้น้ำมัน ฉันอยากกินไก่
ฉันอยากกินไก่
뭐야 ฉันอยากกินไก่
หม้อทอดนี้ถ้าเรียกง่ายๆก็คือหม้อทอดไร้น้ำมันใครที่อยากทำเมนูอะไรต่างๆระวังร้อนนะใครที่อยากทำเมนูอะไรต่างๆง่ายดายมาก
ว้าว
กดปิดรีเค้กหน่อยเถอะกดซ้ายอ่ะไปเสร็จ
뭐야 มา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 
ชวนกันไปเขาชวนกันไปกินรามยอนแล้วค่ะ
เอาแป๊บนึงขอขายหม้อทอดก่อน
กิมจิกิมจิ
หม้อทอดนี้689 บาทผมจะบอกให้ว่าคุ้มแล้วมีประกันเท่าไหร่
1 ปี
มีประกัน1 ปีเพื่อนๆไม่ต้องคิดแล้วอันนี้คือใครที่อยากเอาไปทดลองใช้หรือว่าอยากลองใช้ดูหลายคนอาจจะยังไม่เคยใช้เคยแต่ได้ยิน
ไม่น้องนักลองยกสิมันไม่ได้เบาแบบวัสดุมันไม่ได้กองแกงนะ
อันนี้ของคาชิว่านะคะเป็นที่ขายดีอยู่ในอินเทอร์เน็ตนะคะแล้วก็ 3,990 นะคะ4 ลิตร 1,200 วัตต์ขายแค่689 บาท
เพื่อนๆเพื่อนๆดูนะคะเห็นไหมมันแบบ
เป็น non-stick ด้วยนะคะอาหารไม่ติดกระทะ
ใช่
라면 먹고 싶어 요.
คือพลาสติกทุกอย่างมันดีนะคะเนี่ยจับแล้วแบบแข็งแรง
อ่ะ
라면 라면.
คือผมจะบอกให้ว่าคุ้มค่าและใช้งานง่ายคุณสามารถไปทำอาหารเนี่ยคือปลาก็ได้เนื้อไก่กุ้งอะไรพวกนี้คือทำง่ายได้เลยคุณไม่ต้องมีฝีมือในการทำอาหารก็ได้นะครับเครื่องทำอาหารนี่ผมเจอมาหลายคนแล้วใครทำอาหารไม่เป็นแค่หยิบไออาหารที่คุณอยากกินนั่นน่ะ
ใช่
แล้วก็ใส่เข้าไป
มาม่า Korea mama?
อิ่มแล้ว
แล้วก็เปิดกินอร่อยใครอยากได้นะครับ689 บาทตอนนี้กดสั่งได้เลยนะครับผมสั่งซื้อได้เลย
พี่ปู TikTok บอกว่าเดี๋ยวจะทำราคาให้เหลือ540
ฮะ
แต่ต้องกดไลค์ก่อนกดไลค์
ว้าว
กดช่วยกันกดไลค์เลยเร็ว
โอเค เพื่อนๆช่วยกันหน่อยเร็ว
ตอนนี้12 ล้านเอาเท่าไหร่ดี12 ล้านไลค์แล้วเอาเท่าไหร่ดี15ไหม
ได้
ซีโอเบสมาเสียบสายท้ายหน่อย
เพื่อนๆขอ15 ล้านไลค์นะ
โอเค
ถ้าได้ปุ๊บจะเหลือแค่ประมาณ500กว่าบาทเองอะค่ะ
ใช่เดี๋ยวจะทำราคาพิเศษ
จาก 3,990 ให้ลดเหลือ
เดี๋ยวพี่ภูจะขอ
500 กว่าบาท
TikTok
แต่ว่า
อร่อย
ราคาพิเศษให้เพื่อนๆแต่ว่ามันมีจำกัดนะคะ
คือ
ใครกดได้ก่อนกดเลยนะคะ
ใครทำอาหารไม่เป็นบอกเลยว่าคุณไปซื้อไก่อะไรที่มันแบบปรุงรสมาแล้วนะก็ดีนะแล้วคุณก็ใส่ไปเลยแล้วกด
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยเด็กกินอยู่นะ
เนี่ยในเว็บอื่นนะคะขายราคานี้ค่ะ ให้พี่
ใช่
ไหนดูด้วยดูด้วยอุ๊ยไก่ตก
เปิ้ลลองกดดูค่ะ
จริง มันไม่ได้ของแบบจีนหรือของแบบไร้คุณภาพมันคืออันนี้เป็น
มันไม่ได้ของถูก
คือ
ของ TV Direct ที่สามารถใช่
คาชิว่า
มีประกัน1 ปีด้วย
เอาของคาชิว่าของคาชิว่า
ทำเอาเปิดไงวะ
เปิดเลย
ใช้งานง่าย ไม่พูดไม่ค่อยไปแล้วตอนนี้กินอยู่เลย
ตอนนี้14 ล้านแล้วเหลือล้าน
เขาป้อนกันแล้ว
ของคาชิว่านะคะก็จะมีหม้อทำสุกี้อีกอันนึงนะคะพี่ปูยกมาขึ้นมาให้หน่อยค่ะ
ร้อนไหม
นี่นะคะหม้อทำสุกี้นะคะอันนี้ปรับความเร็วตรงนี้ปรับความร้อนตรงนี้แล้วก็เสียบปลั๊ก
พี่ปั้นหันกลับไว้ก่อน
이뻐 สวย 와 그리고 big size.
เดี๋ยวเราค่อยย้ายของตามจอเอา
แล้วดีไซน์เขามินิมอลมากเลยนะคะ
อร่อยผมจะบอกให้ว่า
15 ล้านแล้ว
สะดวกด้วยไม่ต้องไปต้มเตาแก๊สนะคะอันนี้ง่าย
거 시니까 다들 좀
อันนี้ราคาเท่าไหร่คะ
กำลัง
หม้อ
เฮ้ย
บอกว่าอยากให้ทุกคนช่วยกันกินเพราะเดี๋ยวมันจะอืด
เดียว
ไม่ผมให้ผมกินคนเดียวพอ บอกเขาหน่อยเน้นชีสเยอะๆให้ชาลี
그리고 치즈 엄 청 많 이 좀 퍼 달라고 하셨어요.
เน้นชีส เฮ้ย
เพื่อนๆคะหม้อสุกี้นะคะจาก440ในไลน์นี้แค่
ว้าว
269 บาทเท่านั้น
ว้าว
269
คือผมจะบอกให้ว่า689 บาทโคตรคุ้มไม่ต้องพูดอะไรเยอะเลย
เพื่อนๆคะ
ไอกินเองสำลักเอง
กดอีกนิดเดียวเองนะคะถ้าสมมติ 15 อ้าว15 แล้ว
นู่นไปไอตรงปากซอยเดี๋ยวคนได้ยินหมดว่าไอเดี๋ยวคนแม่งด่ากูอีก
15 ล้านแล้วเหรอ
ใช่
กินน้ำกินน้ำ
ราคามาแล้ว 564
น้ำเย็นๆอร่อยอร่อย
ว้าวเพื่อนๆราคามาแล้วค่ะ
ให้แค่300คนแรก300 คน
โอเค
ได้แค่ 300 บ้านแรกเท่านั้นนะคะ
เดี๋ยวพี่กดก่อนเดี๋ยวพี่กดก่อน
เป็นเรื่องปกตินะคนเราสำลักบะหมี่ได้นะครับผม
เมื่อกี้รีบกินไปนิดนึงนะคะ เดี๋ยว
300
ตอนนี้
ขอกดก่อน
เครื่องแรก
ราคา
นะน้องแน็
นะ
ลดแล้วนะคะน้องแน็ก
กแป๊บนึง อุ๊ย
ราคาลดแล้ว
นี่ค่ะพี่เปิ้ลกดแล้วนะคะ 564 บาทเอง564
อันนี้เหลืออะไร ตอนนี้เครื่อ
300
งทอด
หม้อทอดไร้น้ำมัน
หม้อทอดไร้น้ำมัน500เท่าไหร่
564 บาท
564 บาท
ได้แค่ 300บ้าน
ส่งฟรีไหมอ่ะ
ไม่เล็กนะครับ
แป๊บนึงนะ ราคา564หมดแล้ว300บ้าน
หาหมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาไงดีเพิ่มไหมเพิ่ม
เพิ่ม
โอเค
ยังไม่ทันขายเลย
โอ๊ย
เพิ่ม
ผมจะบอกให้
กดสั่งไม่ทันอ่ะ
คุ้มแน่นอนใครที่เป็นแม่บ้านหรือใครคิดอยากลองทำอาหารง่ายๆนะแบบว่าคือหลายคนรู้อยู่แล้วแหละไอ้หม้อทอดนี้มันดัง มาหลายปีแล้วไอ้ที่แบบว่าใครก็รู้ว่าเฮ้ยมันทำงานง่ายอะไรเงี้ย มีประกัน1ปีด้วยนะครับย้ำนะครับประกัน1ปีนะครับของไม่ใช่ของกองแกงนะครับของมีคุณภาพ
คาชิวะค่ะของคาชิวะเลยนะคะเพื่อนๆ
633 บาทแล้ว
เด้งแล้วเด้งแล้วเห็นไหมบอกแล้วว่า เวลาที่พี่ปูบอกว่า ให้กดรีบกดเลยเพราะว่ามันได้ราคาที่แบบพิเศษจริงๆ ขอ TikTok มาให้วันนี้คูปองเราจัดถล่มทลายมากเลยนะคะ
พี่เปิ้ลกดไม่ทันอ่ะจ่ายอยู่อ่ะกำลังจ่าย
ตอนพี่เปิ้ลกดไป100
กดไปแล้วกำลังจะจ่ายเอานะคะเด้ง
633 บาทแล้วตอนนี้
ระหว่างรอโค้ดรีวิวหม้อมา
เอาหม้อไปก่อนตอนนี้
ความสุขเลยนะ
หงุดหงิดเลย
รีวิวหม้อทอดแบบมีความสุขเลยนะ
ขอชีสเยอะๆ
ขอชีสเยอะ You like cheese?
ย่า
หม้อตอนนี้เหลือ 269 บาท
ฮะอุ้ยมาสุกี้
หม้อ
มาสุกี้
หม้อนี้
มาสุกี้เดี่ยวเลยกินได้เลยคนเดียว
ผมจะบอกให้ว่าเท่าไหร่
269 บาท
ดูคุณภาพนะครับ ไม่ใช่ของกองแก๊งนะครับผม
สีสวยด้วยค่ะ
สองเท่าไหร่นะ
269 บาท
269 บาท
เมื่อกี้ใช้เวลาทำแป๊บเดียวเองนะคะ
ใช่ใช่
ต้องรีบกดนะเดี๋ยวหมดอีกนะ
269 บาทถูกมาก
เขาเป็นเคลือบแบบไม่ติดกระทะด้วยนะคะ
ส่งฟรีด้วยจ้า
เหมือนซื้อฟรี
มอนิปราโซเลือโซเล
269 บาทส่งฟรี ถูก
와ส่งฟรี
ถูกปะล่ะใครบอกหน่อยยี่ห้อนี้คือถูกและคุณภาพไม่ได้กองแกงนะไม่ใช่แบบดูแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเสียบไปมันจะเป็นไรหรือเปล่า
เอาไว้ชวนเพื่อนไปทำรามยอนที่ห้องนะคะ
เอาไว้ทำกินที่บ้านเองนั่นแหละ คือใครอยากมีหม้อที่แบบว่าแบบเนี่ยต้มบะหมี่อะไรได้เนี่ย แล้วต้มได้อีกหลายเมนูด้วย ซื้อไปเลยเพียงแค่269 บาท
ทำชาบู
คือกินเล่น 2 คนที่บ้าน 3 คนอะไรเงี้ยสบายๆเลย
โอ้น้องน้องแน็กทำเมนูอะไรให้เพื่อนดูหน่อยสิคะ
ผมไม่ได้ทำใครทำมาไม่รู้แต่น่ากินมากบะหมี่นะครับ กินกินฝาก
เพื่อนๆคะแล้วสีมันมินิมอลมากพอสีมันมินิมอลปุ๊บมันสามารถตกแต่งบ้านได้ด้วยอะค่ะ
때마다 치즈 엄청 많이 발라요.
ชาลีคุณกินไก่จะหมดแล้วกามินยังไม่ได้กินเลย
โอ้โหเขาพูดไปอย่างนั้น
บอกว่า
เขากินไก่จนเขาไม่กินแล้วแต่เขาพูดไปอย่างนั้นนึกออกไหมพี่
กินแบบว่าชอบกินเหมือนเขาตอนเมื่อก่อนอ่ะเขาจะชอบเป็นคนชอบใส่ชีสเยอะแต่ตอนนี้ชอบกินของเผ็ดนะคะ
พี่ปูหม้อ
ชอบกินอะไรของเผ็ดพอกินของเผ็ดเสร็จบ่นแสบท้องอีก
พี่เปิ้ลอ่ะซื้อไปแล้ว3บ้านเมื่อ3อันเมื่อกี้พี่เปิ้ลมีบ้านพี่เปิ้ลมี 3คน
อย่าบ่นเยอะเรื่องมาเองอย่าบ่นเยอะ บอกชอบกินเผ็ดพอกินเผ็ดปุ๊บไปบ่นแสบท้องในไลฟ์คนแม่งด่ากูอีก
รับจบรับจบไม่เป็นไรเรารับจบ
ตอนนี้ไม่ปล่อยผ่านแล้ว ผมอยากปรับทุกอย่างให้มันเป็นความจริงขึ้นเพื่อนๆได้เห็นอะไรที่น่ารักน่ารักแบบธรรมชาติขึ้นมันเป็นสิ่งที่ดีกว่านะครับ ไม่กูที่เกียจโดนด่าฟัง
อุ้ย
โอ้โหโอ้โหอีก10 กิโล
โอ้โหไส้กรอกชีสแม่งร้อนอย่างนี้
Sorry sorry sorry.
เว็บอื่นใช่ไหม
พี่ปูหม้อทอดเมื่อกี้ที่หมด TikTok บอกว่า เฮ้ย เห็นกดกันไม่ทันเพิ่มให้อีก 700 ใบ
อ้าวมาแล้ว
กดด่วนเลยค่ะ200กว่าบาทกดด่วนเลยค่ะ
จ่ายเงินเลยนะคะเดี๋ยวไม่
จ่ายเงินเลยนะเดี๋ยวไม่ทันเหมือนพี่เปิ้ล
เพื่อนๆคะพี่ปูไปหามาให้ นี่ ตอนนี้เลยที่ช่องทางอื่น ราคา 399 บาท ของเราเท่าไหร่นะคะ
269 บาท
ผมจะบอกให้ว่า คือ689 บาท
진짜 악기처럼 모든 걸 악기처럼.
พี่แบบใช้ทุกอย่างเป็นเหมือนเครื่องดนตรีได้เลย
ได้เนี่ยแล้วใครแม่งซื้อไปไม่มีปลั๊กเก็บก็เฮ้
หม้อทอดมาแล้วนะ
อ้าว564 บาทมาแล้วจ้า
มาแล้วหม้อทอดมาแล้ว
รีบนะจ๊ะรีบนะจ๊ะเมื่อกี้แค่10 วินาทีก็หมดแล้วนะคะ300 บ้าน
อันนี้เปิ้ลบอกหม้อสุกี้ให้นะคะ ความจุ 1.5 ลิตรนะคะ แล้วก็เป็น non-stick นะคะ ไม่ติดกระทะไม่ติดหม้อนะคะ
ใครได้นะ
ปรับไฟอ่อนไฟแรงได้
ซาร่า you เรียกมีว่าจอร์ดนะต่อจากนี้
จอร์ดกับซาร่า
จอร์ดอีเรา
โอเค
จอร์ด
โอเคซาร่า
그리고 가민님은
โอเคซาร่า My name is George โอเค You my name is you your name is Sarah
왜 조
ทำไมต้องจอร์ดอะคะ
นักขายของจอร์จซาร่า
อ้าวหม้อหมดแล้วเหรอ
태국의 엄청 유명한 장사꾼 있는데 이름이
ขายทุกอย่าง
โจซาร่า
ยัง
เฮ้ซาร่าอ้า
Sorry sorry
ไม่ร้อนครับไม่ร้อน
ออนเจ้าออนเจ้า
บางทีมันก็อิ่มเหมือนกันนะแต่มันกินต่อได้ผมเนี่ยกิน
เขาป้อน
มา
อ่ะเด้งแล้วราคาหม้อ
ใครทอดไก่มาค่านี้วะ
มาเพิ่มอีกเพิ่มอีก
เพิ่มให้
ให้พี่แน็กใส่ไปเลย
ใช้เวลาไม่นานค่ะ
จะได้รู้กันว่าใช้กี่นาที
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยมาเอาเป็นว่าให้คนทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าไอ้หม้อทอดนี้มันดี
หมดละ700 ใบราคาเด้งแล้วจ้ะ
จริงเหรอ
633แล้ว
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ700 บาท
อย่าลืมย้ำให้ผมทีมีประกันจริงนะมีประกัน1 ปีของใช้ง่ายใช้ดี
อันนี้ร้าน Official Mall นะ
อันนี้ร้านของ Official Mall นะคะ มีอะไรก็สามารถเคลมได้เลยนะคะ
นี่มันจะมีป้ายตรงนี้พี่ปูเขียนว่ามอนะคะ
โอเค ถ้ามีป้ายมอแปลว่าเชื่อถือได้แน่นอนค่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องทำนี่หรอกแค่พูดให้เขาเห็นเขาเข้าใจกันอยู่แล้ว
อยากกินด้วย
เดี๋ยวค่อยไปข้างนอกคือผมจะบอกไม่ต้องพี่ผมถือไปมาด้วยเดี๋ยวแม่งช็อตขายคือมันไม่ช็อตหรอกแต่ว่าคือผมถือไปมามันไม่ควรที่จะมาเสียบปลั๊กโอเคป่ะพี่ขอบคุณครับผมขอบใจทุกคนมากนะฮะเราถือให้เขาเห็นให้เห็นนี่ว่าเป็นของดีของแข็งแรง
ขณะนี้คุณอยู่กับช่องบันเทิงติดด ดาวขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ